สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทาง4ลาวเช้านะครับลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาว แล้วก็ลาว extra นะครับงวดประจำวันที่ 24 นะครับมกราคม 2567 นะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ ไม่ใช่เมื่อวานนี้เมื่อเช้าวันที่ 23 นะครับ เช้าวันที่ 23ลาวประตูชัยนะครับผมให้ 5 กับ 1 นะครับพี่ๆ ให้ 5 กับ 1 ผลที่ออกนะครับ 3 4 5 กับ 7 8 1 ไม่มาเนาะใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 4 5 นะครับ ลาวสันติภาพให้ 3 กับ 7 นะครับอันนี้ขอโทษที่เขียนผิดเนาะ3 กับ 7 นะครับผลที่ออก 0 4 9 กับ 7 1 นะครับของเรา 71 ไม่มีนะครับเนาะใครเอา7นะครับไปวิ่งไปรูด เข้าไปที่ 71 นะครับ ก็มาตัวรอง 2 รอบแล้วนะครับสายรูดไม่มาเนาะ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น ประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวเนี่ยผมให้ 5 กับ 1 ผลที่ออก 18416 นะครับอันนี้ก็ 16 ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะใครรูดที่ 1 เข้าไปที่ 16 นะครับ ส่วนลาว extra นะครับให้ 0 กับ 6 ผลที่ออกนะครับ065 กับ 95 ของเราเนาะ065 ให้ 069 นะครับ เสียดาย 3 ตัวตรงนะครับ ใครรูดที่ 6 เข้าไปที่ 65 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง 4 ลาวเช้า ส่วนแนวทางของนะครับเช้าวันที่ 24 เนาะขอให้เฮงปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆ ลาวประตูชัยนะครับ ลาวประตูชัยให้ 0 กับ 4 นะครับ รูด 0 นะครับพี่ 05 07 08 45 46 48 นะครับ นี้ 46 นะครับ 3 ตัวนะครับ408 นะครับผม นะครับอันนี้ลาวประตูชัยนะครับผม ส่วนลาวสันติภาพนะครับ ลาวสันติภาพผมได้เลข 4 แล้วก็เลข 8 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 4ก็จะมีในที่ 41 42 47 นะครับ 81 82 87 นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่ 2 4 2 นะครับ ลาวสันติภาพนะครับผม นะครับนี่เลยเนาะ วันนี้เน้นให้2คู่เลยนะครับ ก็ลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับส่วนอีกหน้าเนาะส่วนอีกหน้าก็จะเป็นประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับ นี่เลย ก็ นะครับ ไอแนวทางนะครับแนวทางประชาชนลาวก็จะเป็นในที่ 9 แล้วก็ 3 สายรูดนะครับ จะเขียนสายรูดจะเขียนเลข3นะครับพี่ สายรูดให้เลข3นะครับ 3 1 3 4 3 6นะครับ 91 94 95นะครับผม3ตัวให้ไปที่3 3 9 4นะครับ อันนี้ประชาชนลาวนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาว extra นะครับปิดท้ายเนาะลาว extra ปิดท้าย 8:30 นนะครับ 8:30 นผมให้ไปที่4นะครับ4กับ0นะครับพี่ๆ4 5 4 6อันนี้มาจากไหน นะครับ นะครับพี่ๆแป๊บหนึ่งนะครับผมดูผิดอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมจะเขียนแนวทางไว้นะครับในอีกแผ่นเนาะนะครับพี่ๆนะครับขอโทษด้วยนะครับผม ขอโทษจริงๆนะครับ 09นะครับ45 46 49นะครับเนาะก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน3ตัว406นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเน้นให้3คู่เนาะ นี่นะครับผมอันนี้ผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนี่ย นะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับก็ขอให้แนวทางเนาะนะครับเข้าปังๆนะครับเฮงๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมเข้ามารับชมนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ